หมอกหนาวลงแล้วค่ะคุณผู้ชม สุโขทัยหนาวแล้วค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะคุณผู้ชม หมอกลงเยอะ เยอะกว่าทุกวันนะคะ หมอกลงเยอะกว่าทุกวัน บรรยากาศดีมากๆ ทุ่งนาสีเขียวสดชื่น พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นค่ะ หมอกก็เลยลงหนา ถือว่าลงเยอะกว่าทุกวันแล้วนะคะเนี่ย เห่อค่ะ เห่อค่ะ เห่อว่าอากาศหนาวแล้วมีหมอกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ่ายทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้รับชม แค่หมอกลงแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ เห็นหมอกลงแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ตรงทุ่งนาไกลๆโน้นจะหมอกจะลงเยอะ ตรงนี้ใกล้ตาก็เลยมองไม่ค่อยเห็น พอไปตรงโน้นไกลๆตรงโน้น เห็นหมอกลงเยอะ